ดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาแป๋งหยังเนาะ EP เบอร์ 5 เฮาจะมาแป๋ง อันนี้เจ้า เมนูนี้เจ้า แต่แต่แต่ ข้าวมันไก่เจ้า อันนี้อาจ๋ารย์เนาะ แกเคยไป แกไปอันนี้มา ตลาดค้างคืนแล้ว ต๋าดำ ต๋า อันนี้มันหมดเป๋นหมีแพนด้าหมดแล้วเจ้า เดี๋ยวจะได้ เฮาจะมาดูวิธีก๋านเยียะข้าวมันไก่นะเจ้า ไป ไปผ่อกั๋นละ วันนี้เฮามาแป๋งข้าวมันไก่กั๋นเนาะเจ้า เป๋นข้าวมันไก่ ไก่ต๋อนนะเจ้าเนี่ย งามขนาด ลำแต๊ๆ เจ้า ผ่อละเจ้า อันนี้เป๋นข้าวมันไก่ต้มนะเจ้า แล้วจานนี้ก็เป๋นข้าวมันไก่ทอดนะเจ้า ชุบแป้งทอดโกกิเจ้า ส่วนอันนี้ก็เป๋นข้าวตี้เฮาแป๋งกั๋นเมื่อกี้นะเจ้า เจ้า ข้าวมันไก่เนี่ยง่ายมาก คือไฮไลท์ก็คือ ข้าวมันลำ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ลำ แล้วก็ไก่นุ่มลำ นี่คือสามส่วนที่สำคัญของข้าวมันไก่เจ้า
แม่นบ่
อ้าว อี่แม่ อี่แม่มาจากซิดนีย์เจ้า สาวซิดนีย์ ว่าจะใดพ่องสาวซิดนีย์ สบายดีบ่เจ้า สาวซิดนีย์ เป๋นจะใดพ่อง
เจ้า
เฮียนได้ความรู้หยังพ่อง
ได้เยอะแยะ
ได้หยังเจ้า
นี่ไง ได้ข้าว
ได้ข้าว
ข้าวมันไก่
ทำเป็นแล้วใช่ไหมอี่แม่
ต้มประมาณ 15 นาที
ต้ม 15 นาทีนะเจ้า
เสร็จแล้วแช่น้ำเปล่า
แช่น้ำเปล่า
นะคะ แล้วก็ขึ้นจากน้ำจะได้แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำมันไก่ใส่คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่นะเจ้า
ใส่ไปเพื่อให้มันไม่แห้ง แล้วก็ไม่มีสีดำๆ นะคะ จะดูน่ารับประทาน มันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอด
เจ้า เอาน้ำมันไก่
นี่เป็นเครื่องใน
น้ำมันไก่
น้ำมันไก่ที่เราเจียวนะคะ จะใช้เป็นมันไก่ก็ได้ หรือจะเป็นหนังไก่ก็ได้
เอาหนังไก่มาเจียวนะ
เจียวไฟอ่อนๆ แล้วก็จะออกมาได้อย่างนี้
เจ้า
ถ้าเราเจียวไฟแรงมันจะขมไหม้
เจ้า
นะคะ เอาหมู
นี่คือในไก่ที่เยียะเสร็จแล้วเนาะ อันนี้
ไปเลย ยกไปเลย
น้ำจิ้มไก่ทอดแป๋งเสร็จแล้ว
ป้าจับแล้วก็ไปหุงเลย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ไก่ทอดเสร็จแล้ว
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวนะเจ้า เจ้า
เขาจะทำคลิปอะไรนะ ล้านวิว
ล้านวิวครับเจ้า พอได้เราเอาแล้ว เจ้า สวัสดีเจ้า ตอนนี้ง่ายมากนิดเดียวเลย ก็แค่เอาหอมขาวกับขิงแผ่นมาเจียว เจียวมันหอมๆ เลย มาเรียงๆ ใจ๋เย็นๆ เนาะ ใจ๋ร่มๆ เจ้า เวลาหอมเนี่ยกะเพรา เดี๋ยวเริ่มหอมแล้วเจ้าเอาแม่เปลี่ยนมาเจ้าแม่มือแห้งมาเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาผัดนะเจ้า ง่ายๆมันแค่เจียวหอมขาวกับขิงแผ่นให้มันหอมหอมเหลืองย่างเจ้าแม่แม่ใจเย็นๆเจ้าใจร่มๆใจร่มๆเจ้าแม่อย่าบริเวณคว้างไหลเจ้าเดี๋ยวมันบ่ลำเจ้าแม่ เอาแม่ เจ้าผัดเจ้า มือผัดเดี๋ยวจะผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจ้า
ถ้าแต่เขาไม่เอาตังค์
มาง่ายๆมันแค่เจียวหอมขาวกับขิงแผ่นให้มันหอมหอมเหลืองเสร็จแล้วก็เอาข้าวที่นี่แหละเจ้าข้าวอันนี้มาผัด ง่ายขนาดเจ้า ไก่นะซุปขนาด
เอาน้ำซุปมาหุงข้าว
มาหุงข้าวหน่อยเจ้าเอาประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
น้ำซุปเราก็ปรุง อันนี้ก็ใส่ประมาณข้อนิด
ใส่ล้นน้อยเนาะเนาะล้นมาหนึ่งข้อมือหน่อยเจ้าเนาะ
ๆข้อนิดๆ
เจ้าเอามาล้นมาสักหนึ่งข้อปอเพราะเดี๋ยวข้าวมันจะเละเจ้ามาข้าวมันจะแฉะ
ถ้าหนึ่ง ข้าวมันจะไม่สวย
เจ้ามาเท่าไหร่
ธรรมดาเราหุงข้อครึ่งมันจะประมาณนี้ใช่ไหมข้อครึ่งอันนี้ต่ำกว่าข้อครึ่งต้องประมาณนี้นิดเดียวเนี่ยเราก็กะดูเนี่ยมันจะถึงขีดตรงนี้พอดีเราก็จิ้มดู
เจ้า ที่มาเจ้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
เนี่ยเพราะถ้าเราใส่มือไปมันจะร้อน ไม่งั้น
คนนี้ไงคะที่จะเอามือจุ่มค่ะคนนี้แหละค่ะ
เนี่ยน้ำอีกนิดนึงได้นี่เพิ่งข้อเดียวเอามาอีกทัพพีหนึ่งกระบวย
เอามาแหมทัพพีเจ้า
ถ้าเราใส่น้ำเยอะ เราไม่งั้นก็เราก็ดูที่เส้นมันเนี่ยมันจะมีเส้นที่ข้างหม้อเห็นไหมคะ
แชะ
ข้อครึ่งก็ประมาณข้อ เอาฟักมาใส่ลงไปเพิ่มน้ำที่เหลือเราก็ทำเป็นซุปฟักไว้ให้ลูกค้า
น้ำแล้วจ้ะ เอาฟักใส่เจ้า อันนี้ใส่ฟักเลยเจ้า
เตี้ย
เตี้ยเตี้ยสิ
นี่ไงก็ได้แล้วค่ะ
ค่อยๆใส่
ไม่เป็นไรค่ะถนัดทำครัวค่ะ
เอาไว้ต้มซุปแล้วก็หมั่นช้อนฟองออกด้วยน้ำจะได้ใสๆ
เอาน้ำเอา
เอาทัพพีอะไรมาช้อนออกลูก
ช้อนนี่แหละ ช้อนฟองอากาศออกแล้วเจ้า เอาเธอดูไก่ของเธอไป
เอาให้เหลืองๆที่เราจะชุบแป้งทอดอันนี้
ต้มไปเรื่อยๆเลยเจ้าเดี๋ยวสักกำก็เสร็จละ นี่เจ้ามาพอละ นี่ไก่เนาะไก่ชุบแป้งทอด
ไก่ที่เราจะชุบแป้งทอดประมาณหั่นประมาณ3 มิล
3 มิล
นะคะใส่เกลือป่นแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย
แบนๆเดี๋ยวป่นที่ใดนิดหน่อย
แล้วก็เคล้าให้เข้ากันหมักไว้20 นาที
3 นาทีแล้วก็ชุบทอดเลย
แล้วค่อยมาชุบอันนี้ทอด ไก่ที่เราจะทำไก่ทอดกรอบทำได้2แบบอันนี้จะเป็นชุบแป้งทอดที่เราขายตามร้านข้าวมันไก่ที่เห็น
เจ้า
ถ้าเราจะทำเป็นชุบขนมปังก็คือตั้งแต่เราก็ดู
นี่เจ้าเวลาแปลงกับข้าวต้องใส่ถุงมือหน่อยเจ้าเพราะว่าสมัยนี้มัน เป็นเรื่องของสุขอนามัยเจ้าโควิดตัวเจ้าต้องใส่ทุกอย่างเจ้า
เพื่อความปลอดภัย โควิด เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนออกมา
เจ้า ค่อยๆเลาะขามาเนาะ
เลาะขามันเนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้ว
เลาะขามาก่อนเลาะมาเรื่อยๆค่ะตามจังหวะของข้อเอ็นนะเจ้า
เนี่ยมันจะมีกระดูกของมัน
เนี่ยเจ้าพอได้ปุ๊บก็ได้เป็น
ใช่แล้วก็เลาะของมันได้เลยมันจะเป็นล็อกของมันเอง
ขาแรกเจ้าเลาะเอาเจ้าเลาะง่ายๆเจ้าก็ได้สองขา
เนี่ยเราก็ได้ออกมาอย่างนี้ พอได้พวกนี้เราก็มาหั่นตามชิ้นนะคะเนี่ยพวกนี้มันเป็นน่องเห็นไหมเป็นน่องทอดน่องขาวก็เลาะออกมาก็ได้แล้วเราก็ตัด
เจ้า เลาะน่องขา ติดน่องสะโพกไปเนาะ
ตัดออกมา มันจะมีกระดูกมันอยู่เนี่ยเหมือนกัน
เจ้า โอเค
ตรงเนี้ยเราก็เลือก แล้วก็สไลด์ออก
สไลด์เจ้า สไลด์
สมมติว่าเราจะใส่จาน
เจ้า อาจ๋ารย์ลอง
ถ้าเกิดว่าชิ้นมันหนา เขาก็บางคนก็จะทุบนิดนึง แล้วก็หั่นอย่างเงี้ย
แบนๆ แล้วก็หั่น
เนี่ย แล้วเราก็วางบนข้าวได้เลย
เนี่ย
อาจารย์มา
นี่เจ้า วิธีการนะเจ้า
เนี่ย แล้วก็
บางคนอะแบนๆ เจ้า อาจ๋ารย์เจ้า แบนยิ่งกว่านะ
อันนั้นเขาจะได้ขาย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้า
อันนั้นเขาจะขายเยอะๆ ถ้ามันไม่สุก ถ้าเกิดมันแดงหนูก็ไปลวกได้ เอาไปลวกในหม้อ
เนาะ ลวกใหม่ได้เนาะ
ลวก เพราะว่าข้างในมันไม่ค่อยสุก
นี่เจ้า ตบแผ่นให้มันแบนๆ นะเจ้า
ถ้าบางคนเขา
กดเนาะ
กดนิดนึงก็ได้ หรือเป็นมีดอิโต้อะ มีดอิโต้ มีดใหญ่เนี่ย แล้วก็มันจะมีข้อของมันอยู่ ใช้ได้เลย
เอาแล่ มาดูวิธีการแล่ไก่เจ้า
ที่เขาขายน่องติดสะโพกเนี่ย
น่องติดสะโพก
ใช่ เนี่ยน่องติดสะโพกเนี่ยแหละ
ไหนนะเจ้า เนี่ยมาดูต่อ
ปีกก็เหมือนกัน
ปีก มาดู มาผ่อปีกแล้ว เลาะปีก
เนี่ย ปีก จะมี
เออ ปีกนี่จะได้ฮะ
ปีกก็เลาะเหมือนกัน
เลาะเหมือนกันครับ แล้วก็สไลด์นะ
สไลด์ได้
สไลด์เบาๆ เนาะ สไลด์แล้วก็ตบ ตบ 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 แบนๆ แบนๆ แล้วก็
ข้างในมันไม่สุกก็ต้องไป
เออ เนี่ยมันบ่สุกเจ้า
สุกอีก 5 นาทีอะ เนี่ย ถ้ามันหนาไปก็ไก่ตัวใหญ่มันจะมีข้อมัน
แม่นเจ้า
ตัดออกมา
แบนๆ เนาะ แล้วก็ค่อยๆ แล่เอาเนาะเจ้าเนาะ
เอากระดูกออก
กระดูกนี่ออก ค่อยๆ แล่เจ้า เจ้า
มันจะมีกระดูก
เจ้า แม่นเจ้า เนี่ย ร้านมันก็บ่ใส่ เห็นบ่ มันก็บ่ใส่ ยากเนาะ เนี่ย แล่เสร็จแล้วเป็นที่นะเจ้า ตบ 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 ให้มันแบนๆ นะเจ้า ตบแล้วก็แล่ นี่นะ กับข้าวแล้วก็ปิดฝา 5 นาที
ก๋านฮักกั๋นของข้าตึงเจ้า เปรียบเหมือนเหล้า กับฟางปากกำใด ปี้ก็ตึงอ้างบ่ใจ้จ๋ามจากน้องเน่อ
นี่เจ้า เสร็จ แป๋งเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวก็พร้อมที่จะกิ๋นกั๋นได้แล้วเจ้า เนี่ยเจ้า ใส่มีทั้งข้าวมันไก่ต้ม มีข้าวมันไก่ทอด เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้ว ข้าวมันไก่ต้มไก่ต๋อนประตู๋น้ำ โอ้ บ่แม่นเจ้า ไก่ต๋อนของอาจ๋ารย์น้องนะเจ้า
นึกว่าไก่ตอนล้านนา
ไก่ตอนล้านนา ไก่ตอนเวียงพิงค์เนาะ แล้วก็มีข้าวมันไก่ทอด ไก่ทอดเวียงพิงค์
เราจะไปขายกันริมเวียง
เราจะไปขายกันริมคูเจ้า งามขนาด ลำ
แม่น้ำมูลหรือแม่น้ำปิงของเธอ แม่น้ำมูลเหรอ
แม่น้ำปิงเจ้า
ลูกป้อจายอู้แต่ก็บ่ฟัง หล่อนนายต๋ายไปเป๋นไก่ตั้ง ปี้น้อยจักต๋ายเป๋นคืนฟู่ บ่ถูกวันพูกก็บ่คืนฟู่ มาคืนตึงบ่คืนเมื่อเจ๊า ก๋านฮักกั๋นของข้า